สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊โอ๋เขายายดาส่งความสุขและความอร่อยนะครับ วันนี้นะครับนี่ อันนี้ที่เราทำไปครั้งที่แล้วนะก็คือ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู กากกาแฟหมักนะครับ กากกาแฟหมัก วันนี้เราจะมาใส่ต้นทุเรียนนะเขาบอกให้ใส่2กำมือรอบโคนได้เลยนะ ป้องกันมด ป้องกันมด ป้องกันแมลงนะ มดนี่คือตัวการพาเพลี้ยมานะครับ แล้วก็เป็นปุ๋ยได้ด้วยนะครับ เป็นปุ๋ยได้ด้วย ดีนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าได้ผสมกับฮิวมิก แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ ก็เป็นประโยชน์ต่อ พืชนะครับ เป็นประโยชน์ต่อดินนะ ช่วยให้ดินร่วนซุยนะครับ โอเค ใส่กำมือรอบ เป็นปุ๋ยไปในตัวด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะแนบวิธีทำไว้ให้อีกนะ โอเค ว่าบรรยากาศดีนะ มีหมอกลงเบาๆ โอเค เดี๋ยวดูนะ ดูรอบๆนะครับ นี่ภูเขา นี่เขายายดา ก็จะมีหมอกหน่อยๆเนาะ อากาศชื้นๆนิดหน่อย มีน้ำค้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ ใส่ฮิวมิกกันต่อใส่กากกาแฟกันต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ มีวิธีทำไว้ให้ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ครับผมเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ผมได้ใส่ กากกาแฟหมักนะ กากกาแฟหมักกับต้นทุเรียนนะครับ ก็ครบทั้งหมด 29 ต้น ไม่ใช่ 29 ต้น 29 โคกแล้วก็ 58 ต้น แล้วก็มีอีก1ต้นที่ปลูกใหม่ก็เป็นทั้งหมด 59 ต้นนะ เดี๋ยวเราจะมีปลูกใหม่อีกนะครับโปรดติดตามช่องเจ๊โอ๋เขายายดาต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับและเดี๋ยวผมจะมีวิธีต่างๆนะผมจะทำ สวนทุเรียนแบบ จุลินทรีย์ไม่ใช่จุลินทรีย์แบบอินทรีย์นะเกษตรอินทรีย์นะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ นี่ครับ จะใส่กากกาแฟไว้รอบๆโคนต้นเลยนะครับ โอเคฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วว่าจะรายงานผลต่อไปนะครับ อากาศดีๆยามเช้านะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ